นะครับ เอ่อเรื่องที่ขออนุญาตเดินตามวาระเลยนะครับ เรื่อง ที่ประธานจะแจ้งให้ ที่ประชุมได้รับทราบนะครับ คณะกรรมการสถานศึกษานะฮะแล้วก็คณะกรรมการทุกท่าน ครับขอแนะนำท่านรองคนใหม่ นะที่ได้ย้ายมาอยู่ที่ศรีธานีของเราท่านย้ายมาจาก โรงเรียนเสริงสางนะครับ ท่านรอง เวสารัตน์โกรธานะครับ นะท่านมาหลายวันแล้วล่ะแต่คณะกรรมการเรา ยังไม่ ยังไม่ได้เห็นหน้าท่านนะครับแต่อาสนาก็เดินมาทำงานแล้ว ก็ทราบว่าท่านผอ.ได้รับเรานะฮะโดยเฉพาะ ท่านรองเนี่ยถือว่า เป็นกำลังหลักของของโรงเรียนเลยแหละนะครับ ครับอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะแจ้งให้ที่ประชุมทราบก็คือในเรื่องของ ผมเองได้รับการแต่งตั้งจากสภา สถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือสอง ก็คือจังหวัดสกลนครนครพนม แล้วก็มุกดาหาร ให้ไปเป็นรองผู้อำนวยการสถาบันนะครับหลายท่านอาจจะงงว่าสถาบันคืออะไร นะคืออาชีวะนั้นก็มีเปิดสอนถึงปริญญาตรี นะครับคำว่าสถาบันนี้ก็คือจะกำกับดูแลกระบวนการจัดการเรียนการสอนของปริญญาตรีของอาชีวะ ซึ่งแบ่งเป็นเขตทั้งหมดมียี่สิบสามเขตด้วยกันรวมทั้งวิทยาลัยเกษตรด้วย ทั้งหมดสิบเก้า นะครับตามแบ่งตามภาค และในภาคอีสานของเรานี่ก็มีทั้งหมด ห้าภาค เอ่อห้าเขตใหญ่ๆนะฮะ ก็มีเขตหนึ่ง สถาบันภาคตะวันออกเฉียงเหนือหนึ่งก็จะมีจังหวัดตาม ตามเขตการตรวจราชการนะครับ นะก็จะมีจังหวัดนครเอ่อจังหวัดหนองคายอุดรหนองบัวลำพูอันนี้เราจะรวมกันก็เหมือนกับ เขตนี่แหละครับอยู่ตรงนี้ ดูแลกำกับดูแลตรงนี้นะฮะแล้วก็จังหวัดมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด ขอนแก่น เฉียงเหนือสาม อ่ะโทษทีผมจำผิด นะสองก็จะมีสกลนครนครพนมมุกดาหารสามก็จะมีสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด นะครับยโสสี่ก็คืออุบล อำนาจเจริญนะศรีสะเกษ นะครับ แล้วก็ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือห้าในเขตภาคเราก็มี นครชัยบุรีของเราเนี่ยยังไม่มีผอ.สถาบันยังก็ หนึ่งจุดหนึ่ง ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย นะฮะ เชิญฝ่ายเลขาแจ้งแจ้งดีไหม
ครับเรียนท่านประธานนะครับและคณะกรรมการ นะครับคุณครูทุกท่านนะครับ ระเบียบวาระที่หนึ่งนะครับแจ้งเรื่อง นะครับซึ่งให้มีการรับนักเรียน มหนึ่งและก็มสี่เนี่ยนะครับ ของมหนึ่งนะครับโรงเรียน การสอบคัดเลือกของโรงเรียนเราคง ถ้าจำนวนไม่เต็มก็มี ติดท็อปสิบอะไรพวกนี้นะครับ วันรับสมัครของนักเรียนมหนึ่งตามปฏิทินนะครับคือยี่สิบเก้ามีนา นะครับรายงานตัววันที่ยี่สิบเก้าโรงเรียนเราเนี่ยเราเป็นคนกำหนดเอง นะครับซึ่งโรงเรียนก็ได้ ทำระเบียบทำอะไรออกมาแล้วที่เราเรียกว่าโควต้าของโรงเรียนนะครับ น่าจะรับได้อยู่ นะครับการสอบคัดเลือกนักเรียนมสาม นะครับก็จะเป็นสามสิบมีนานะครับรายงานตัวสามสิบมีนา นะครับแล้วก็มอบตัววันที่นะครับทีนี้จะมีนักเรียนที่โรงเรียนจัดเป็น ห้องเรียนพิเศษ นะครับมหนึ่งเนี่ยจะรับสมัครวันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ นะครับสอบแล้วสิบเอ็ดมีนาหกหก นะครับก็ให้มารายงานตัวเลย เจ็ดห้อง นะครับหกหกแล้วก็มีมีจีนมีญี่ปุ่นธุรกิจอุตสาหกรรม มี สหแล้วก็มอบตัววันที่สิบเอ็ดมีนานะครับห้องเรียนพิเศษก็ จะสอบพร้อมกันทั่วประเทศเหมือนกันเรียนที่ จะไปสอบที่ไหนอะไรยังไงก็ต้องมีการวางแผนเหมือนกันนะครับว่าจะไปที่ไหนเพราะว่าทีนี้มาดูแผนเรื่องการรับนักเรียนของโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะครับ นะครับห้องเรียนพิเศษ นะครับที่เปิดลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้ามีโปรแกรมอื่นเขาก็จะระบุอยู่หรอกว่า แผนปกติวิทย์คณิตธรรมดาเนี่ยห้องมีอยู่ห้าห้อง รับได้ห้องละ สี่สิบคนนะครับแล้วก็ห้องเรียนสังคมศึกษาอีกสี่ห้อง นะครับห้องละสี่สิบคนซึ่งปีการศึกษาหน้าจะมีการเปิด เพราะฉะนั้นม สี่ เมื่อรวมทั้งหมดก็จะกลายเป็นหกร้อยสิบนะครับ นะ รายละเอียดสัดส่วนการรับหรือว่าการคำนวณ จำนวนนักเรียนนะครับเราก็ได้มีการสำรวจ สำมะโนนักเรียนมาแล้วนะครับว่าในสิบสามตำบล นั่นอยู่ไหน นะครับใน มีจำนวนนักเรียนอำเภอโนนสูงมีอยู่สิบหกตำบล นะครับเขตพื้นที่บริการก็มีตำบลโนนสูงตำบลใหม่ตำบลโนนหวายมีจันอัด มีเมืองปันค่าพลสงครามมีหลุมข้าว นะครับลำคอหงกระโหนดแล้วก็ลำมูล นะครับ ม แปดหกเก่า ที่อยู่ในห้าศูนย์ ของ นะครับที่อยู่ห้าห้าศูนย์นะครับนักเรียนทั้งหมดเนี่ย ในเขตพื้นที่บริการก็คือ มหนึ่ง ที่จะขึ้นมหนึ่งนะครับ มาจากปหกเนี่ยแปดร้อยสิบคน นะครับ ถ้าเป็นมสามก็แปดร้อยยี่สิบห้าคน เพราะฉะนั้นสัดส่วนตรงนี้ก็คือ เขาคงไม่มากับเราหมดทุกคนหรอกนะครับ ก็เขียนไว้เต็มที่ก็ประมาณ นะครับ ถ้ามาเต็มตรงนี้นะ นะครับ สามพันห้าร้อย คน นะครับ